บัดนี้เป็นครั้งที่70ตรงกับวันที่18มกราคม2569ที่ข้าพเจ้านางสาวสมุทยัยยามประยงเลขที่044ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระขวามปฏติเถระเจ้า องหลวงปู่สาเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามมนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรยัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมน ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุอันตระคันสันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสาสุนันตุสักขะมุกกะดังสักเกกามจะรูเบสิสิขารัตเตจันตลิเควิมาเนติเบลกเกจักรเมตลวนะคาหานิเคหาอุตุมิเคเตภูม่าจียนตุเทวชาลัตลาวิสมีอะค่ะขันธปนาคาติทันตาสันติเกยามุนิวะลาวะเจนังสัทธโมมุิสุนันตุธรรมโซนักาลวายัมพัดันตาธรรมโซนักาลวัยัมพัดันตาธรรมะโซนักาลวัยัมพัดันตา บทสวดนมกรสิทธิคาถานโมตัสัพพะวะตตอะรห a t ตสมมาส a ม a m u d a s ส a นโมจติสภะคะวะตตอะรห a ตส o ม a m m a s a m u d a s ส a นโมจตัสภพคะวะตตอะร h a ตสมมาส m a Samudassa บทสวดสัจจกิริยาคาถานาจิเมสนังอัญญพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสดิเมโหตุสัพพทานาทิเมสานังอัญญงธรรมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจวัเชนะมา เอเตนะสัตจวเชนะสติเมโหตุสัพพานตาิเมสนานังอันยังสังคมิสนานังวรังเอเตนะสัตจวเชนะสติเมโหตุสัพพา บทสวดมหากริโกนาโถติอาทิกาคาถามหากริโกนาโถอถัยยะสัมภะปานีนางปูเดตวะปรมิสภาปโตสัมโพธิมุตมงเอเตนะสัจจวเชนะมาหุนตูสัูปะตะวะมหากริโกนาโถอิตายะสัมภะปานีนางปูเดตะวะปรมิสภะปโตสัมโพธิมุตมงเอเตนะสัจจวเชนะมาหุนตู สับขูปัทวาทสวดสมหาสมัยสูตร เอวัเมสุตังเอกังสมัญพระกวาสเกสุอิหาราติกะปิละลวตุตสมิมหาวันนี้มหาตาพิโกสังเกตนาจติงปัจจามเตหิพิโกสเตหิสเปเหว่าลหันเตหิทศสีจัลโลกตาตุยเทวตาเยปุเยนาสนิปติตางหุนตีพระวรนตังทัสนายาพิโกสังฆาจจะอดกโจรจุนังสุดทาวาสกายิการนังเทวานังเอตตาดาโหสีอายังโขพระกวาสเกสุอิหาราติกะปิละลวตุตสมิมหาวันนี้มหาตาพิโกสังเกตนาจติงปัจจามเตหิพิโกสเตหิสเปเหว่าลหันเตหิทส ทาสน์อิจลุก,าตากะตาดุฮิติวตาเยปุเยนะสันิปติตาผลติะควันตังทัสศนายยะปิโกสังกัญจะยานุนาเมยัมปิเยนะาะกวาเตนุปัสังกามยามาอุปัสังกามิาติวภควาโตสันติเจสันติเกปจเจกะคาถา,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 าปัสเยามาติอะตะโคตาเทวตาเสยอาถาปิ อาจจะโขยตาเทวตาเสยยะถาปีนามา,า,าปะลวะปิโสสามิจีตังวะผางหังภาษาเลยยภาษาดิตังวะผางหังสา,งา,าสมิทียะเอวะเมวะสุทาวะเสกสุเทเวสุอันจราหิตา,าพระกวาโตปุระโตวาตุระ,ะหังสุอาจจะโขอ,อ,จขอาจาระ อาทะโขตาเทวตาพระกัันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัถังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระกัมโตจันติเกออิมังคาถังอภาสิมหาสัมยโยปนัสหมิเทวกายะสมคตทาอาคาตมหาอิมังธรรมสัมยังทากิตาเยวะปราชิตาสังขันติอาทะโขปราเทวตาพระกัมโตจันติเกออิมังคาถังอภาสิอภาสิตันตระพิกวสัมมาทังสุจิตังอัตันโนชุกามังสุสาราธิวันีตานิกาอตวาอินทิยานี ลักขันติปันติต,า,า,า,ตา,าติอะตาหัวบลาเทวตาบ่าวตัวสันติเกอีกมัาางคะถัง อาพาสีชาตวาคีรังชาตวาปาลีคังอินทคีรังโอหัจัมัมมชาเตจารันติสุดาวิมลาจักขุมมาตาสุทันตาสุสุนาคาเตระข้ออัปราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาดังอาพาสีเยเคจิผู้ทังสานังคาตาเสนาเตขมิสันติอัปยภูมิงภัยยามนุสังเทีังเทวกายังปาลีปุเรสันติติอัทขวะภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิโกเวทัสสุลุกกาตาตุสุเดวตาสันนิปติตาหุนติตถาคาตังทัสสานายาภิกขุสังฆันใจเยปิเตภิโกเวเอเหสุอัตติธรรมาทานโตสัมมา บุธาเตสัมปิพระวันตานางเอตปรมาเยวะเทวตาสันิปติตาเอหิสุเฉยะถาปีไมหังเอตรฤหิเยปิเตปิกเวภาวิเตปิกเวภาวิสันติอาณาคาตามัทนานตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานางเอตปรมาเยวะเทวตาสันิปติตาภาวิสันติเฉยะถาปีไมหังเอตรฤหิอาจิคิสัสมิภิกเวเทวกายานางนามานิกิตาอิสัสสิภิกเวเทวกายานางนามานิ เทศิสาสมาพิเครเวเทวะคายานังนามานิตังสุนาทาสัทุกังมานสิกาลุทธะปาศิสาสมาติเอวามันเตติโกเตปิกูปะวะโตปัจจโสสุงภะวะเอตะเทวโมจาสิลงกะมนุขสามียะทัพุูมามจัสสิตาเยสิตาคิริขะบลังปะหิตตาสมาิตาพุทโธสิหัวัสลีนารุมาหังสัมบิสัมหุโนอุทาตมานัสาธุทาวิปะจันนามานาวิลาปิญโยปัจจสเตยตวามณีกาปิลาวัทเวตาโตอัมดีสัทธาสาวเกศาสเนาเทวะกายปิกาตาเทวิชาณตาปิกาโวเตจ่าตาปามะ กลุงสุตวะวัตุเดสสัสสนาวิตเตเทวะกายะกายาอภิเกตตาเตวิชาเตวิชาณธาภิกขโวเตจ่าตาปามะกะลุงสุตวะวัตุเดสสัสสนังเตสัมปาตะลุคหุยานังอมนุสานะอะมนุสานะทัศนาอภิเกสตาตาตาคงสัสังอัตสัตต์ลิงสตังเอกสัสสนาอมนุสานะมัทสุอภิเกอภิเกนันตะ มาทั้งขุงที่สาสภาพุทธาขุงตาจารสพังปิญญาญาวาวัคคิจวานะจขุมาจตุกามดีสถาสาวเกศศาสนาละเตเทวกรยาปิกาตาเตวิชาณธาภิกโวเยวังกิตายิสามิกิระหิอนุปปัสสุสตัสสหัสาวะยะขาพ ok <c oughs> ูมังก์ปิลาวตวะอิติมันโตจุติมันโตนัโตเสตินุ่มวธรรมนะปิกามุปิกุนังสมาติวะนางชะสาหะชะสหะสาหิมาวตาญขานันตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตนัโตุสันติหนุมวธรรมนะปิกามุปิกุนังสมาติวะนางชะตากิละะ สติสหสายนั้นต่วันนี้หนยที่มันโตชุดิมันโตนะมโตสัสโนมรัมนาพิกมงพิคุณนางแติวานาอิเตเตโสละสหสหสายนนตวันนี้หนยที่มันโตชุดิมันโตนะมโตวัสโนมรรมนาพิกมงพิคุณนางมิติวานาเวสามิตาปัจจสายขักศนนตอนนี้หนยที่มันโตชุติมันโตแล้วโตสัสโนมรรมนาพิกมงพิคุณนางมิติวนาโอมบีออฮีโก เวปุละสวินเนศนางพิญโยนางสตหัสสตสหัสังยะกษ์นางไปยุรุปัสติกุมพิโรและสาขาอิโกสพะคาสมิติว่นางปุริมาจัตทิสังราชา ทาตะลละโถภาษาสติันทางบตรณธิปติมหาราชยสสิษส์มุทาปิตาสาวาินทนามามหาปาลัยที่มันโตชุติมันโตน้อมันโติศรนุมมนาปิกมุพกุนางจะมิติงว่านางทักกินังจะทีสั่งราชาวิรุฬหโตปัาสาษาสติกุมารรณาธิปตตมหาราชยศสิษสศมุทาปิตาสาภาหินทนามามหาปราลัยที่มันโตชุติมันโตนอมันโติศีนุมวัรมนาปิกมุนี่กุนนางจะมีติงว่านาง ปัจฉิมาจะที่สังราชาวิรุปโข菩ะสตินะคะนังติปติมหาราชายาาสิสงนตาปิตาสาวาวินทันนามาบลายที่มันโตชุดี่มันโตนะมันโตวอทเียวมดนมันน ภิกขาภูภิกขุนางสมิจริงว่านางอุตตรันจัตถิสังราชโกวิโรตตาปะสัสติขันนางอธิปติมหาราชเอสสิโสมันตาปิตัสสะพระวินธนามาหราชะติมันโตชุติมันโตนาบมันโตสัสจิโนวรมารณะปิกมุนภิกขุนางสมิจริงว่านางบุรีมาจัติสังทัตตะละโตตะกินเนรนาวุลุลาหโกบาชิเมนาวิรูปะโกวิโรตตะันจัติสังตัลาโลเตมาราชาสมันตาจตุโลติสัตตันธารมาณะตังสุวะนิกคภิละวัตเวติสัมยาวินุทัสสะกุวัจจานิกาสตามายกเเตุนทู วิภูชาวิภูตสาชนะโนกัมมะเสนุจะกินนุขันธุนิขันธุจะปานนโทกบัมยโยจะเทวสุตโตจะมาตาลิจิตตะศิรุจขันธปนนโรละจาชาโนสาภูอาคุปัจสิคอเทวทิมพลุสุริยวัชสะไอเตจเดจจัลลาชนุนขันธปาสาหละจุบีโมธมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนาอาถาคูนาภาษานาคาเวสลาสาหะตัชกากรมปะลาสตาลาอาคูปายาคาสาหะยาติปิอาโมนาทัตตาลาธาจาอาคุนาคายะสัจสิโนเอลาวโนมหานาโคโสบคาสมิติวนาอาธนาภาษานาคาเวสลาสาหะตชกากะสา ติฏฐิมาติสาปะกิวิสุตตะตะภเวหายะสะเตวานัมชาปะตาจินตะลาสุปันนิติเตสะนัมังอาภยันตานาคาลัสชาณาสาศุปปันนตโตเขมมะมะกะสิปุโตสนะหายหิวจะหิวป่าวหังอันตานาคาสุปันนาตสัลลามะกังสุปุทางชิตาวะชีระหัตเถนะสมุทังอสุดาสะมุทังอสุราสิตาพาตโลวะสาวะเสตอิทิมันโตเยสัชินุกัลกันชามหาพิสมะอสุราธนเวขาสาวะปจิติตุติติจปาละโทรมูจิสา นะโมจีสาหาส,าสัตสาาัตจภาริพุตตานังสเพเวโรจนามกาสาระหิตวานพระเสษเณรลาขุปตามุปาขามุสัมโยธาน,นิพนันธนเตปิกรุนังจามิตริวานังอาโปจเทวาปทิวิจเยยตโชโยตเถทางขมุวานลุลาวานลุนาเทวาโสโม ใจยสาสสะไม่ตรขหนักใจอิคาอคุเทวายาสสินโนทเสตเตทัสตาเรยสเปนนาณาตโตนีโนทิมโตชุติมโตนับมโตวิสัตสินโนบธรรมนาปิกมุปิกุนัตมิติมันต์เวนัทูจัตเทวาสหาลีจัสมาจัตเวโยมาจันนสุปบสาเทวาจนามกุปะกิตาสุเรียสุปบสาเทวาสุเรียมะกุปะกิตานค่ะแต่นี้ปุระกิตตออาคุมันทะวรากาวาสุนังวาสุวเสธโศสกุบะคัปรินตะโต ทาเสเตทศธัตะกยาสพเพนนานาตมณีนอิติมตุชุติมตุอนันอมมตุวัชจริดดนนนโนบุธรรมนาปิกขมงปิกุนาสัมมิตรวนาหุอาถาภูสาภูทพพเทว,วชฉลมามคีสิขาริวะริตกะจะโลชาจะอุมมาปภานิพัสสินวัลุนาสหธรรมาจัาจจุตาจะอเนชกาสุเลยยาลุจิระอาคูอาคูวะสอวนันนีสิงโนทศเสเ,เต ทศทักระยาสเปนนาตัวนี้หน่ยที่มัตจติมันโตนะมันัชินุธรนาพิคมุภิกุูนางจะมีติงว่านางสามานามหกรรมนามนุษามนุษย์ุดมาทิฐาปตุจิกาอาคูอาคูมโนปุุจิกาอาถาูนโยเทวะเยจะโลหิติเยจจโลหิตะวสิโนปะะคามาปะรคอคุเทวายัสสิโนทศเตทศทักยาสเปนาตัวนี้หนอิยทีมันโตอิทิมัโตจุติมัโตนะมันโตชินุธรรมนาปิกมุภิกุนางจะมิติงว่านาง ส,สุกาการุมาหาอน,นาคูเวคานส่าหะโอทาตาาาาะไยรหะปะโมขะอคุเทววิชคณาเจะธรรมตะหาละคะฌามิสกา,จาเจยัสสิน,านาุฐา,า,านายังอาคาปนุโยฐะนายังอาคาปะชุนโย,ยทิสาบิวสติทเสเตทัสธรรมกายาสเินันต์วันนี้หนอิทิว,นว,นนวันโตชุดมันโตนะมันโตสสินุเหมืนธรรมนาปิกขุภิกุนังคำไม่ติงเลยัง เคมียาตุติตายามากะทากาจายาสัสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจัตอจวานีมารติโนอาคูอะถาคูปะเลนิมิตาทัเสเตทัชตากายาสเพนานันต์ตนนี้โนอยที่มัจชุติมันโตน้ำมโตวสตสีโนมรธมนาภิกขโมุมิกุนางตมิติงวานาง สานเถตเทวนิกายาสเพนนานแต่วันนี้นยน้ำมันวายเยนอาคันชุเยจัดเยจัดชิสาชาบูชาชาติมังกีลังโอคาตินะมะนาสว่างเทเกบุคคาตะลังนาคังจันถังวะอธิตาติทังสุพมาบาลมาโตจัปุนตาอิทิมโตสารเสนังกุมารุติสัสโสรสุบาราคสิมิติวนาสาสัมมมรุกะลามาปามาพิติตาติอุปปัปโนชุติมันโตพิสมากายโยและสัิโสแทสิธาอิสระคุปเจกะวัส ปเจกะวาสะวะติโนเตสันจามัชตุวะหาดิโตปิริวาริโตเตจะสัพเพภิกาเตสินเตเจเวสวาเะเกมาลาเสนาปิกามีปจกนาจะมันทียังเอทาขณะท้าพันธะและขีณาพันธมวัตถุโสมันตาปิริวาเม สมันตาประริวาเลถามาโวมุจิทับโกจินังอิติตาธามาเสนากรหาเสน,น,นาอภิเศกปานินาตระมาหจักสลังกตาตมานะเปรละวังยตากุลกมิโกตานาเยนโตาสาวิชุกโกตธาโสปจุถาวรทีสังกูโตอาศัยยังวเสตฏจะสปังิญายาวะปะคิตรวันตุตตาตานตาาคุมาตโตมดีสตาสาวเกศาสนีเตเทวะ สาวเกศศาสนาและเตมาลเสนาปิกตาเตวิชาาธาปิกโวเตจัตตาัมังลุงสตวปุริสสศาสนังวีตาลคีหิปะกมุงในสังอมปิเชยุงสเปวิชิตาสังกามาปยาติตายาจัจจิโนโมทันติสากุเตหิสาวเกเตชะเนสุตาติบทสวดจุลราชยาปกรณ์นาโมเมพุทธเตชะสารตนตายาธมิกาเตชะปสิทธิ ปะสิทธิปะสีเทวานารายะปะลาะมสุลาสิทธิพมมาจากอินทาจากจัตุโลกาคัมภีร์ละกา,าสมุดาภูตงคังคา,งาจากพมชยยะปะสิทธิพระวันตุเตชยยชยชยะธรณีธรณีอุทธ,ธิอุทธ,ธ,ธ,ธีนาตีนาตีชยะใยะขะคนละตนละนิสัยนิไลาสายเสนนะเมรุราชาพลนาราชีชยชยะคัมภีร์ะโสภีนาเคนาธา นาคีปิสาจจัูตกาลีชัยยชยะทุนิมิตาลกีชยชยาะสิงคีสุธาธนะมุคาชาณะมุขะชาชยยชยาวรลุณนะมุคาสาตราชยชยาจัมปาทีนาคะกุลาคันโถกขยะชัยยะคันฉะคนตุนะตุลงสุกะลาภูชงสิหาปยาคาตีปาชัยยะชัยยะวัลุณณะมุคะยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณะ สุธีนรดีชยยชยยสุขาสุขาชีวีชยยะชยยะธรณีตะเลสดาสุชยยาชยยะชยยธรณีสานตินสัทธาชยยะชยยมังการาลัญยาภาวะเคชยยะชยยะวรุณนายเคชยยชยยะลักขเสสุลาภูชาเตชาชยยะชยยพัมเมนะ ทขณาชยชยาราชาธิราชชยชัยชยาชยาปัทวินสพังชยชยาอัหันตาปะเจกับกุทธศาวังชยชยามาเหสุโลหะลหะลินเทวาชยชยาพมาสุรโคชยชยานาโควิลูนะะโกวิลูปักโคจันทิมาลวีอินโทนจ่เวนะเตโยจากูเวโลวะลุโนบิจะอากิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตะลทโกอัฐาลสะมหาเทวาสิทิตา ปะสาอาทะโยอิสิโนสาวกาสภาชัยยะลาโมฮวันต e ุเตชัยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสปาโลจะชัยะกันงเอเตนาชัยะ เตเชนนะชัยยะสดทีพะวันตุเตเอเตนะกุธาเตเชนนหุนตุเตเชยมังคารังชายอบีบุตสสะสิริมาโตอายังมลัสสะจะบปปีมาโตปร拉ชัยโอโคชายังโพธิมันเถปมมติตาเฉยยะนาทาพมะขณาเมสีโนชายอบีบุตสสะสิริมาโตอายังมลัสสะจะบปปีมาโตปร拉ชัยโอโคชายังโพธิมันเถปมมติตา Pamuti ta che ya ta ha in ta kana me sino she yo bi bu da sa si li ma to a yang ma la pi ma to pa la she yo ko sa yang bo di ma ti pamuti ta che ya ta ta sino she yo bi bu da sa si li ma to a yang ma la pi ma to pa la she yo ko sa yang bo di ma ti pamuti ta che ya ta ta sino she yo bi bu da sa si li ma to a yang ma la pi ma to pa la she yo ko sa yang bo di ma sino ชายโยปิภูรัสสะสีมิมาตะอยังมะระสะตาปปิมาโตะปะระชายโยโคจะยังปทิมเตปปมดิตาชายะตถาสัพหมฆะนาเมเหสินุชายโยชายันโตปุริยามมเลสกยานังนัตติวัตนัทีวัฒโนอีวังตะวังวิทยโหหิชายันสุชชมังคะเลปะระชิตตาปะลังเกสีเสปะพิภูคะเลปิเสเกสะัะพุทธานางขปโตปมดิติสุนะกัตังสุมากะลังสุปปันตังสุหุติตังสุขานุสุมุตโตจัสุยตังวัมจาริสุปะตะกินังกายะกามังวจักกามังปะทะกินังปะทะกินังมโนุกามัง ปณิทิเตปทากีนาปทากีนานิกาตะวานาละพันตันเตปะทากีเนอิเตอัฏฐาระถาสุกิตาวิลุลาหาพุทธะสาเสนีอะโลคาจุปะเถอะอะโลคาสุกิตาโหทาสะสัมเพหิอาติพิสุนันตุพลน,นตุเยเทวะอัจมิธานีอาทิขาตาอาธิคายูกาจะทาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพาธาละขันตุสัพพาสต,ตานังละขันตุชินาสาสะนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุนโนราถา ยุตากาเลปวสันตุวัสวสังวะสาวะลาหะกาโลคาจุปัทาวานเตสังมิวาเรนตุจะสภะทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอเกังสมัมยังภะวาสาวัติยังวิหารติเชตวะเนอนากปบินทิกาสะอารเมตันตระลโคภะกวาพิคุอามันเตสีพิกาวติภะทันเดติเตพิคุภะกวาโตบจรสุสงภะวาเอตตะโวจะอุปานาวาพิกวิตาตากตานังอนุปัฏฐานาตากตานังทิตาวะสาธาตุธรรมติตาธรรมมณียามาตาสัพเพ,พ,พ,พสังขาราอนิจจติ ตังแตถาคตโตพิสัมภุจจติอภิสัมมีติอภิสัมภูจิวะพิสัมมีตวะอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิวาจติอุตานิกาโลติสัพเพสังขละอนิจจติอุปาทาวะภิกเวจตถาคตานังุปาทาวะจตถาคตานังติตาวะสะอาดตุธรรมติตตาธรรมนียามตาสัพเพสังขละทุกขาดิ ตังตาถากตัวพิสัมภูจติอภิสัมเมติอภิสัมภูจิวาอภิสัมเมตวาอจิคติเทศิติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวาลติวิภัจติอุตานิกะโรติสัพเพสังขาราตุขาติอุปาทาวะภิฆเวตถากตานังอุปาทาวะตะลากตานังทีตาวะสาธาตุธรรมดิตะตานรมะนิยามะตาสัพเพตมะอนัตตาติตังตะลากตัวพิสัมภูจติอภิสัมเมติอภิสัมภูจิวาอภิสเมตวา อาติคาติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวัติวิภาชติอุตานิกะโลติสัพเพฒมานัตตาติธัมมาวจาปะกวาอัตามนาเตปิกกปะกวาโตภาสิตังอภินันทุนติบทสวดพระเทกาลตตาคาถาอาติตังนานา,นาวะเขมยานาปฏิการกิอาณาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพผวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยาทาติตามมินาามันตังอปาตตะ อปัตจานะคะตังสิงเป็นอดีตเขาไปแล้วสิงแม็นนะาโก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจยโยธมังตตาตาทารีปัจ,จติอาจังอีรังอาสังกุงงป,ปังตังวิทามนุภาลุยเยผู้ได้เห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเมียนคอนแคลนเขาควรพราะผู้อาการเช่นนั้นไวอาเจวะคิดจะมาตะบ,บังโกชัญญามาและนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮีโนสังคารันเตนามหาเสนนะ มัจุนาะพอกพอการผัดเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารีมาตาปิงโอโหรละตัมมาตันตีตังตังเวราเทกะละโตติสันโตอาจิคาเตมูนีมูนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดขาทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคาปัจจเวกขะนะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราถูกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุ่วงช วิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวงมาแล้วนางความตายเป็นของยั่งยืนเอาไว้สั่งมนมายามลิตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มารณะปนาะริโยสานางังเมชีวิตตัง้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตัง้งเมอนียตัง้งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนะ มาแลนางเมเนียต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัฏตะคนที่จะสังเวชอายังกายอยอาจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณุขัน์ปัาสจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทักวัตวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงคลังอีวางประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรานถางหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัจจะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาตาเวตามิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อม ไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตส,สังโบปะสมโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัเพสตมามลันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มล,ลิงสุจมลิสะเลท,ที่ที่ตายแล้วและกําลังจะตายตาเทวหังมลริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาะทีเมเอตทาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตายังกิติยังกิติสุสังกัรมังสัมเพหิพาเทหิกตังคุณยังโนอนุโมทันติอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอสิมิธานิอาทิคาตาทิคายุกาสสะทาวันตุสุกิตาวันตุตุขาปมุันตุมาตาปิตาสุกิตาวันตุตุขาปมุันตุมาสัพเพสัต สัพเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุขะปมุจจนตุสัพเพยาอิยาติกาสุกิตาหุนตุทุขะปมุจจนตุสัพเพปิสาสัพเพอขาสัพเพเปตาสุกิตาหุนตุทุขะปมุจจนตุสัพเพอาจาริยุปัชชายสุกิตาหุนตุทุขะปมุจจนตุสัพเพนักขตตาสุขิตาหุนตุทุขะปมุจจนตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุขะปมุจจนตุสัพเพสามาธินังสามิฉันตุโบ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมพุทธิสัตตุอคติมายาอิติปะกวานโมพุทธิสัตตุอคติมายาอิติปะกวานโมพุทธิสัตตุอคติมายาอิติปะกวา ปันติฐานนาคาถาธิยาเทวตาสันติวิหารลวาสิเนตุเปคะเลตบดิะเลตหิงตหิงตาธรรมธาเนนะภาวนตุปุจิตาสตินิกาโลนาเตหาวิหารลมันทะเลเตลาจมาชานวะกาจามพิกโวสารามิกาฐานาปฏิอุปจกากขามาจเตสานิขมาจเตีชะาสัมปานัมบุตาสุกิตาภวันตุเตชาลาพุชายเปิจาราสัมภวาสังเสิธาชาตาอาโวปปาติกานิยานิกาธรรมาวลังปฏิจเตสัมเพปิตุขสักกโลนะตุสังขยางธาตุชิลังชะตังธรรมวธรรมธาลาจพุคลาสังโฆตุสัมมา ขวะถ่ายยาใะหิตายาจะอามเหลาคาตัวซาธโมสัมเพปิธรรมจารีโนพุทิงสัมปาปุเนยามาธรรมะรยาปเวทิเตปสันนาของตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสนสัมมาทังลังปวชันโตกาเลเทวปวชันตุวุติภาวายาสตานังสัมมิทางเมตุเมทันีมาตาปิตะจะอาจจะละชังลิจังละขันติปุตตะกังเอวังธรรมะนะละชโนประชังละขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาเจนีทุกขาพยาปตาเจนีพยาโสกปตาเจนีโสกาโหตุสเพปิวาลนิโนเอตตามปตาเจนอเมหีสัมปทังปุญญาสัมปทังจะเปเดวานุโมทันตุสัพสัมปติติเติยาฐานังทททันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาปิเดตาขนตุขันชนตุเทวตาคาตาสุมาฆะลักขาถาโหตุสัพังสุมังะลังละขันตุสัพเพเทวตาสัพพุทธานุบาเวนะโสติโอนตุเนียตะลังโหตูสภังสุมังะลังละขันตุสัพเพเทวตาสัพพธุทมานุภาเวนะโส ตุสับพังสุมังคกลังลักตุสับเทวตาสับปะพุทธาสับพะสุมังคกลังลักสับพะ ธรรมานุภาเวนะโสตทีหุนตูนิลันตะลังหุตุสะพังสมังขังละขันตุสะเพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะโสตทีหุตุนิรันตะหังสะเพพุทธาเปรลาปตาปเจกนันเจยังพลังหันตะนาจเตจีนละขังปะญธามิสัพปโสสัพเพพุทธาเปรลาปตาปเจกนันเจยังพลังหันตะนาจเตจีนละขังปะญธามิสัพปโสสัพเพพุทธาเปรลาปตาปเจกนันเจยังพลังหันตะนาจเตจีนละขังปะญธามิสัพปโสสัพเพพุทธาเปรลาปตาปเจกนันเจยังพลังหันตะนาจเตจีนละขังปะญธามิสั สัพเพปุทาประตาปจิกานันเจียงพลังหันตานจติชินาระขังพันธามิสัพเพโสสัพเพปุทาประตาปจิกานันเจียงพลังหันตานจติชินาระขังพันธามิสัพเพโสสัพเพปุทาประตาปจิกานันเจียงพลังหันตานจติชินาระขังพันธามิสัพเพโสสัพเพปุทาประตาปจิกานันเจียงพลังหันตานจติชินาละขังพันธามิสัพเโสสัพเพปุทาประตาปจิกานันเจียงพลังหันตานจติชินาระขังพันธามิสัพเพโส ด้วยอํานาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้านางสาวสมุทัยยังประยงได้สวดสธยายพระพุทธมนีขอข้าพข้าพเจ้าขอน้อมกล้าวทิถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติพระบร,รมราชินีนาถพระบร,รมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรรค์าลัยขออนิสงฆ์แห่งผลบุญนี้จงเป็นสัพพสิิมงคลแก่ข้าพเจ้านางสาวสมุทัยยังประยงานางสาวปานียังประยงนวันชัยกาลภาพเด็กหญิงนาชัยยังประยงนาย สักดาการลภาพให้แคบคาดปลอดภัยจากทุกสกงโลคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพันชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นใน่ะมาทำคำสอนแห่งองค์สมเด็จ่าสัมมาสมุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทวเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิตาย,ย่อเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งอมูลเลือดได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้เคาองและผู้ชาตทุกประการเทิ